เออวัตถุดิบนะครับ
เตรียมตักเตรียมตักเตรียมนี่บอลนี่นะ
จากนายยาวพาลุยเอามาฝากมาตอนนะครับวันนี้
ครับผมเตรียมของแท้แล้วครับ
อันนี้คือวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ถ้าไปขัวเนี่ยคือวัตถุสุก
วัตถุสุก
แม่นนะครับ อืม
ความ
มาทาน
ความความสดเลยครับ
ไป เอาหนึ่งสอง
ตักนะเตรียมตักนะ
นี่ครับของแท้ของแท้ครับผมพี่น้องเตรียมตัว
เปิดนะครับ คุบท่านหน่อยคุบ
ครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
เฮ้ยไปได้โอ้ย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 
โดน
เต้น
มาทานมาทานไอ้จอยไม่เคยกินไอ้จอยไม่เคยกิน อุ้ย
เฮ้ย
คักคัก
อืมโอ้
เฮ้ยโดน
ย อุ้ยอุ้ยโอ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 ้ย
ไปหมดละ อืม
อืม
พี่น้องครับพี่น้อง
แม่เป่งแม่เป่ง
อืม
แม่เป่ง
เอ้ย
อืมมาทัน
เดี๋ยวงานนี้เสร็จ
มานี่แหละต้องการนั่งสี่เลยนี่
มันกระโดดออกหมดแล้วคุณโอ้ยดีนะพี่
นี่นี่นี่แม่เป่ง ไข่เต็มท้อง
เอาเอาจะดีใจเต้าเก่งแน่วันนี้
นี่ตัวนี้ไข่
สุดยอดนะครับ
นี่ครับ
ไข่เต็มท้องไข่เต็มท้อง
ครับกุ้งสดๆครับผม
ไปเลยจอย
มาอย่างไงแบบ
เป็นไงพี่ยำ อืม คนดังมากๆกันแล้วแต่เนาะ
เออถึงมันดังว่า
อืม แล้วแต่ โอ้ซ่อนกันเต้นมานี่ ซ่อนกันเต้น
เฮ้ย
เป็นไหน เต้นฮอตซ่อน
เนี่ยมัน
งอจะกุ้ง
เนี่ยคัก
โอ้โดดเนาะ
อืม
ครับพี่น้องครับ
เป็นไงครับ
แซ่บครับ
เวิบ ผ่านฐาน
พูดน่ะไปพูดแล้ว
เต้นนี้แล้วโอ้บอกบินเลยบินเลย
ชุดครับ เพราะว่า ยังอยู่อยู่ทงหน้าบริเตรียมการนะ
มีได้กินมั่งหรือ
ครับผม อัน
มียัง
เปล่าเนี่ย
นี้คือใส่หลายแซ่บหลายมันบ่ครับอาจารย์
นี่นี่นี่กำลังกระโดด
นะครับผงนัว
แม่นครับ
ออกหมดแล้ว
ผงนัวครับผม
ครับผม
ขั้นกุ้งขั้นกุ้ง
โอ้
โอ้ยเอ้ย
บด
ออกหมดแล้ว
เอ้ยปลากระใส่น้ำปลากระใส่อีก
ขั้นกุ้งบดขั้นกุ้งบดเต้นเนี่ยมันบ่ออกนะ
กระโดดออกแล้ว
แม่นครับ
เอออันนี้กุ้งเต้นมันยังเต้นออกไอ้ก็ปล่อยมันไป
เออ
โอ้ย มึงยำกุ้งใส่น้ำปลามันจะออก
อืม
มันมีรายการไอ้ที่มาทรมานสัตว์ไม่ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
ครับผม
ไม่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 
ตามด้วยบักนาวครับผม
ครับผม
นาวสองสี่ครับผม
นี่กุ้งเอาคนนี้สิสองตัว
บ่พอยังเติมใส่
อืม มาทานนะครับ
ครับผมลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮา
โอ้ยมันมันจะข้ามน้องอ่างไงเอาก่อน
อืม <laughs> พอแล้วกินเลยนี่จักสดสด
ผักสะระแหน่ครับผม
นี่ ผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่ครับผม คนละคนละให้มันเข้ากัน
ครับผม อ๋อจะเปลี่ยนโอ้ย
ครับกับเต้นแน่ละกุ้งเต้น
ครับผม
น้องเอ้ย
เอาตื่นแม่ ตื่น
เออมันว่าเต้นแน่ตัวนั้น
มันรู้ว่าเต้นน้ำมู
มันว่าเต้นแน่ตัวนั้นนะ
เฮ้ยตื่นแม่ บ่ตื่นนะครับ
เจอเบิร์นกันไป
เขาผ่าขนาดนั้นคงไม่ไปแล้ว
<laughs>
กุ้งปลา
นี่เด้อ
ไม่กุ้งมันเป็นกุ้งเต้นกุ้งเป็นกุ้งปลา
โอ้ครับ อันนี้คือสูตรอาจารย์ยาวนะครับ
ครับผมผมผมครับ
มาตรฐาน
มาทานครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ส้มตำใช้ได้
เออ
พี่น้องปองไป
โอ้กระโดดเบื่อละ
ปั๊บ
ตำอร่อยละ
เป็นไงอาจารย์
บ่ว่าบักนาวพี่น้อง บักนาวขาด
ส้มตำใช้ได้
ขาดบักนาว
ผมบอกเลยนะครับ ที่เด็ดของการก้อยกุ้งนี่คือมะเขือเทศนะครับนี่
ครับผม เกิด
ใส่เป็นหน่วยเลย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
โมเมนต์บ่อาจารย์
ตำบักหุ่งตัวนี้เอาไว้ตำบักหุ่ง
ผิดผิดผิดบ่เอา โอ้ยลูกศิษย์เขาใจผิดได้ท่าน อืม
อันนี้เอาไว้ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแมนแมนนะครับ ขอโทษขอโทษ
คันเป็นบักเขือเทศเป็นบักเขือเครืออีหยังหา
โอ้ ย
อืม
ว่าต้องใส่กับอันนั้นเด้อใส่ตำบักหุ่ง
มึงยัง เพิ่มกับพริกไปอีกอยู่ ขนาดกูสดจอดเดียวกูยังไปแล้ว
อืม
กูถามว่าพริกยังอยู่บ่มึงไปอีกแน่นอน
โอเคครับแซ่บแล้วครับ
โอเคครับ
ครับผม
โอ้เผ็ด
มาซิมมึง พี่น้องของแท้พี่น้อง
มาตรฐาน
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บไปก่อนได้จึงปรุงไหม ครับพี่น้องนี่ก็ เป็นอ้อกับปูเนาะพี่น้อง มีอ้อกับปูมีก้อยกุ้งมี โอ้หลายอย่างพี่น้องพี่หนึ่ง
เอามะนาวตัด
ข้าวหมกแกงข้าวหมกแกง
พอดีเลยเป๊ะเลยแบบ
สุดยอดสุดยอดครับในการกินครับผม
อีสานบ้านเพิ่น
อีสานบ้านเพิ่นเนาะ
เพราะว่าบ้านเฮาอยู่บนเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ก็เก่งสุริยาเด้อครับเด้อพี่น้องเก่งสุริยา
ครับผม กราบสวัสดีมิตรบ่แค้นกันแมนแฟนหมอลำครับ
ครับซ่องนี่ก็มีแต่ความสนุกสนานครับพี่น้อง
ครับผม
ก็อย่าลืมกดติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เก่งสุริยาผ้ามวลครับผมพี่น้องเฮา
สุดยอด
ครับอยู่ครบพร้อมอยู่ครับ
มาตรฐานครับผม
มาทาน
ผมอยู่ครบอยู่ครบทีมงานนะครับผม ครับบรรยากาศในการอยู่ไอ้ แลนด์มาร์กเนาะครับ
เอาไว้แล้วครับ
แลนด์มาร์กทีมงานไอ้ มาตรฐานครับผม
มาทานครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ ขอเชิญพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้อาหารหลายอย่างครับพี่น้อง มีก้อยกุ้งตำบักหุ่งนะอูกระ
เอาไม่ได้นะ
เนี่ยสื่อยังมาให้กิน
ปูเนาะพี่น้องเนาะ
บอก
สุดยอดครับมื้อนี้ ครับผมโอ้คัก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 มื้อนี้ กินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
มาตรฐานครับผม
ขอจบไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะ
รสชาติแบบ
พอๆกันคลิปหน้านะครับ
ไม่มีอะไรตกเลย
ก็นายาก็ขอคำกล่าวว่าสวัสดีครับ
ลูกน้อง แม่บอกว่าตะเกียงว่าเขา
พอกันคลิปหน้าครับผม
ตัวเป็นเป็น